สัมปติฉามิ นาสังสีโม พมมาจะมหาเทวาสเพยักขาปรายันติ พมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหาติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะ มานีมามะพุทธัสสะสวโหม สัมปติฉามิเพ่งเพ่งปาพาหาหาลือลือ สัมปติฉามินาสังสีโม พมมาจะมหาเทวาสเพยักขาปรายันติ พมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหาติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะ มานีมามะพุทธัสสะสวโหม สัมปติฉามิเพ่งเพ่งปาพาหาหาลือลือ สัมปติฉามินาสังสีโม พมมาจะมหาเทวาสเพยักขาปรายันติ พมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหาติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะ มานีมามะพุทธัสสะสวโหม สัมปติฉามิเพ่งเพ่งปาพาหาหาลือลือ สัมปติฉามินาสังสีโม พมมาจะมหาเทวาสเพยักขาปรายันติ พมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะ มานีมามะพุทธัสสะสวโหม สัมปติฉามิเพ่งเพ่งปะพาอาหาลือลือ สัมปติฉามินาสังสีโม พมมาจะมหาเทวาสเพยักขาปรายันติ พมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะ มานีมามะพุทธัสสะสวโหม สัมปติฉามิเพ่งเพ่งปะพาอาหาลือลือ สัมปติฉามินาสังสีโม พมมาจะมหาเทวาสเพยักขาปรายันติ พมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะ มานีมามะพุทธัสสะสวโหม สัมปติฉามิเพ่งเพ่งปะพาอาหาลือลือ สัมปติฉามินาสังสีโม พมมาจะมหาเทวาสเพยักขาปรายันติ พมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะ มานีมามะพุทธัสสะสวโหม สัมปติฉามิเพ่งเพ่งปะพาอาหาลือลือ สัมปติฉามิ นาสังสิโม พมมาจะมหาเทวาสเพยักขาปรายันติ พมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหาติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะ มานีมามะพุทธัสสะสวโหม สัมปติฉามิเพ่งเพ่งปาพาหาหาลือลือ สัมปติฉามินาสังสิโม พมมาจะมหาเทวาสเพยักขาปรายันติ พมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหาติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะ มานีมามะพุทธัสสะสวโหม สัมปติฉามิเพ่งเพ่งปาพาหาหาลือลือ